โอ้
อาปรบมือให้กับเพื่อนๆของเราหน่อยนะครับ
ค่ะแสดงความสามารถมากๆ
เออมันก็หัดยากพอสมควรนะครับการที่จะ ใช้เสียงโอแต่ว่าแต่ว่าเป็นครั้งแรก
จ้า
เออเป็นครั้งแรกที่นักเรียนจากโรงเรียนราชินีได้ฝึก
แสดงความสามารถออกจ้ะ
โอเพลงโคราชโชว์ความสามารถ เอาเดี๋ยวฟัง ครูเขาเบาโอแล้วก็เดินกลอนแบบเก่งๆให้ครูเขาเบาร้องให้ฟังเชิญครับ
โอ้ ก็ไม่วันละเก้าและโนวันละนา นักเรียนได้มาเมืองโคราชและนานักเรียนเอ๋ยบารมี ได้มาเมืองราชสีมาโรงเรียนราชินีไม่วันละหนูวันละนกไม่วันละโควันเนย ก็ไม่จะตัดเลยจะลอนไม่จะร้อนเลยจะเล่าให้ภาคเพียนเรียนเงาเด็กฉลาดชาติเจริญ ฉลาดชาติเจริญคุยกันเลยเรื่อยเนื้อไม่ใช่มีแค่งา และจะ รา ว่าใช่รถใช่ถนนผู้คนส่งให้จักการศึกษาจะพาให้ชาติได้รับยิ่งสิ่งประโยชน์ ไม่ให้ตกนักเรียนเก่านักเรียนใหม่ให้ตั้งใจ นอเรียนหมดให้สบหมอที่พ่อกับแม่ ส่ เธอเรียน มา
โรงเรียนราชินี สัญลักษณ์ โดยเฉพาะดอกไม้ คือดอกพิกุล ทำไมถึงใช้ดอกพิกุลเป็นสัญลักษณ์ดอกไม้ เพราะว่าดอกพิกุลนั้น เป็นดอกเล็กๆสีขาวแต่ส่งกลิ่นหอม ถึงแม้ว่าจะร่วง จากต้นมา มีดอกระดะระดาเต็มแผ่นดิน ก็ยังส่งกลิ่นหอมมีเพลงโคราชกลอนหนึ่งกระเบาจะว่าถึง ดอกพิกุลแก้วเชิญครับ
เอ้ยไม่ว่า น้ำแข็งปากไอ้นอต่อฟอ ให้ฟังเพลงโคราชก่อนเลยนะนักเรียนเอ๋ยต่อไป ในเมื่อฟังแล้วดาให้นักศึกให้นักเรียนนั่งหนาจำเอาไว้ก็เหมือนอย่างเอามีปีก็งามเอ้ยยังโตเป่า ไม่เรียนกินเรียนอาละเรียนล้านเรียนอาครูท่านสอนศึกษาให้ภาคเพียรเรียนเอา เพียรเรียนเอาเรียนอ่อยเรียนนิดเนอไม่ใช่เรียนคิดเนอ และเรียนอาลา ราชินีท่านชี้นำมีถ้อยคำนะ น้อชี้แน่ท่านยืนเล่งเปล่งกระแส แห่งความดีท่านชี้แนว หอมดอกอะไร ที่ไหนเราจะหอมเท่า ที่กุลแก้วถึงดอกหล่นเกลือนนะยังเพียนส่งกลิ่นคอยเกลือกูลกัน
โรงเรียนราชินี มีสี ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียนก็คือน้ำเงินชมพู
น้ำเงินชมพู
สัญลักษณ์ที่ปักอกเสื้อ สพ สพแปลและย่อมาจากเสาวภาผ่องศรี ครูกำปั่นจะร้องเพลงที่เต้นให้สำหรับโรงเรียนราชินีโดยเฉพาะ แล้วให้จดจำมาเป็นท่องไป แม่ดอกพิกุล หอมเกลียนอยู่ที่โรงเรียนราชิ บางดอกจะร่วงลงดินยังไม่คลายกลิ่นสักที แม้ว่าถึงคราวชราก็ยังรักษา ความดี ไทยชาติไทย ไทยยาไทยไทย ไทยชาติไทย ไทยชาติไทยไทย สพ นั่นเราย่อจากสวภา ทองสี ปักไว้ด้วยไม้สีขาวที่กระเป๋าเจ้าจำให้ดี ได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระพันปี ไทยยาชติไทย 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 น้ำเงินชมพูเป็นสีที่หนูรู้ดี ข้าวคำมาย้ำเตือนสีของโรงเรียนราชินีแม่ดอกพิกุลแก้วแม่ดอกพิกุลแก้วจะต้องใช้แก้วเฉิดชวี ไทยยาชติไทยไทยยาชติไทย ไทยยาชติไทย ไทยยาชติไทย เนื้อหาสั้นๆ แม่ดอกพิกุลหอมเกลื่อน แม่ดอกพิกุลหอมเกลื่อน อยู่ที่โรงเรียนราชินี บางดอกจะร่วงลงดิน ยังไม่คลายกลิ่นสักที แม้ว่าถึงคราวชรา ก็ยังรักษาความดี สพนั่นเล่า ย่อจากเสาวภาผ่องสี ปักไว้ด้วยไหมสีขาว ที่กระเป๋าเจ้าจำให้ดี ได้รับพระเมตตา จากสมเด็จพระ พันปี น้ำเงินชมพูเป็นสีที่หนู รู้ดี เช้าค่ำย้ำเตือนสีของโรงเรียนราชินี แม่ดอกพิกุลแก้วจะต้องฉายแววเชิดชวี ชัยยาชติชายอชัยยาชติชายอชัยยาชติชายชัยยาชติชาย จะมอบให้ เป็นเพลงของโรงเรียนในทำนองของเพลงโคราช ในปีนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ คุณครูกำปั่นคุณครูกระเบา ได้มาร่วมทำกิจกรรมกับ นักเรียนเป็นเวลาปีที่หกเข้ามาเนี่ย และถ้าปีหน้ายังมีชีวิตอยู่ก็จะมา ปีต่อไปยังมีชีวิตอยู่ก็จะมาเพื่อสร้างกิจกรรม เสริมความรู้ทักษะในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่น นักเรียนคงจะจำ คำปฏิญาณหน้าเสาธงของนักเรียนได้ มีใครจำได้ไหม หน้าเสาธงโรงเรียน คำปฏิญาณที่พวกเธอมั่นใจที่สุด เราจะต้องรักษาชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยชีวิตของพวกเรา ขอให้นักเรียนทุกคนพนมมือขึ้น ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ทั้งสามองค์ ด้วยอำนาจพระบารมีท่านท้าวสุรนารียาโม ปลัดทองคำนางสาวบุญเหลือเจ้าพ่อเขาใหญ่ เทพยดาอารักษ์ที่ปกปักอารักขาป่าไพร รวมทั้ง เจ้านายเหนือหัว ซึ่งปกครองคุ้มครองดูแลสถานที่ตรงนี้ จงได้ตามปกปักรักษาให้นักเรียนโรงเรียนราชินี ตลอดครูบาอาจารย์ท่านผู้อำนวยการครูทุกท่าน จงประสบซึ่งอายุมั่นขวัญยืน โรคภัยไข้เจ็บอันใดจะได้มาเบียดเบียนบีทา การศึกษาก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้เป็นคนฉลาดหลักแหลม ขอให้มีฤทธิ์ดังพระโมคคัลลาขอให้มีปัญญาดังพระสารีบุตร เพราะว่า ด้วยความบริสุทธิ์ ของโรงเรียนเรา โรงเรียนราชินีถือว่าเป็นโรงเรียน ระดับแถวแนวหน้าของเมืองไทย หวังใจว่า เด็กๆทุกคนคงจะรักษาเกียรติยศ และศักดิ์ศรี สร้างความดีเพื่อประดับเกียรติให้ตัวเองและโรงเรียน และทำให้กำลังใจของครูบาอาจารย์ได้มีกำลังใจที่จะสั่งที่จะสอนที่จะถ่ายทอด ข้าพเจ้าในกำปั่นบ้านแท่นคุณกบาลโชค